สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สดุดีบทที่104นะครับข้อ 27 ถึง 30 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสรรพสิ่งพึ่งการทรงเลี้ยงดูนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าสิ่งเหล่านี้แหงนหาพระองค์เพื่อให้พระองค์ประทานอาหารแก่มันตามเวลา เมื่อพระองค์ประทานให้มันก็เก็บไปเมื่อพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ออกมันก็อิ่มหนำด้วยของดีเมื่อพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์เสียมันทั้งหลายก็ลำบากใจเมื่อพระองค์ทรงเอาลมหายใจของมันไปเสียมันก็ตายและกลับเป็นผงคลีเมื่อพระองค์ทรงส่งวิญญาณของพระองค์ออกไปมันก็ถูกสร้างขึ้นเมื่อพระองค์ทรงเปลี่ยนโฉมหน้าของพื้นดินเสียใหม่พระคัมภีร์ในตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องของการทรงเลี้ยงดูของพระเจ้าว่าสรรพสิ่งนั้นต้องการการเลี้ยงดูพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งเหล่านั้นคือสรรพสิ่งนั้นแหงนหาพระองค์คำว่าแหงนหาพระองค์เนี่ยนะครับมาจากภาษาเดิมว่าซาบาแปลว่าพินิจพิเคราะห์มีความหวังและอดทนหมายความว่าทุกอย่างนั้นมีความหวังอยู่ที่พระเจ้าและก็เพียรรอคอยพระองค์เสมอ นะครับพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงเนี่ยนะครับพระเจ้าทรงสร้างล้วนต้องพึ่งพระองค์ตั้งแต่เริ่มต้นจนจากโลกนี้ไปนะครับเพราะอะไรเพราะอันที่หนึ่งครับพระองค์ทรงประทานอาหารให้กับมันในข้อ 27 บอกว่าพระองค์ประทานอาหารแก่มันตามเวลาไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ทุกคนนั้นพระเจ้าประทานอาหารโดยที่เราไม่ต้องทำงานนะครับสัตว์เองก็ต้องทำงานของมันมันก็ต้องออกไปหาอาหารมันก็ต้องไปเตรียมสิ่งเหล่านั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันพระเจ้าทรงเตรียมอันแรกเริ่มต้นก็คืออาหารต้นทางนั้นพระองค์ทรงเตรียมไว้พระองค์เตรียมระบบน้ำไว้ให้พระองค์ทรงเตรียมพืชพันธุ์ไว้ให้และหลังจากนั้นสิ่งต่างๆก็งอกเงยขึ้นมาและก็มีการพัฒนาจากจุดนั้นในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เราได้เห็นว่าทุกชีวิตนั้นใน TNCV ใช้ว่าชะแง้คอยพระองค์นะครับหมายความว่าเฝ้ารอคอยการอวยพรของพระองค์แต่หากพระองค์ทอดทิ้งหรือเมินเฉยมันแน่นอนครับว่ามันต้องเจอปัญหาแน่นอนถ้าพระเจ้าไม่ให้ฝนตกไม่ให้มีต้นไม้งอกขึ้นไม่มีอาหารเกิดขึ้นมันคงจะลำบากน่าดูน่านะครับอันที่สองครับพระองค์ประทานตามวาระพระคัมภีร์ในตรงนี้บอกว่าข้อ 28 เมื่อพระองค์ประทานให้มันก็เก็บไป ใน TNCV ใช้คำว่าพวกมันก็เก็บรวบรวมดังนั้นเองเมื่ออยู่ในเวลาก็เก็บรวบรวมแม้แต่คนเราครับเราทำงานเมื่อเรายังมีกำลังอยู่เราก็เก็บรวบรวมแต่เมื่อเราหมดกำลังก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อมีโอกาสก็เก็บรวบรวมไว้พระคัมภีร์ในตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงแค่อาหารเท่านั้นในพูดถึงด้านจิตวิญญาณเหมือนกันเมื่อพระองค์ประทานให้เราก็เก็บรวบรวมไว้นะครับในข้อ 29 บอกว่าถ้าพระองค์ซ่อนพระพักตร์ของพระองค์มันก็ลำบากใจแค่พระองค์ซ่อนพระพักตร์พระองค์นะครับมันลำบากใจแต่ถ้าพระองค์เอาลมหายใจไปมันก็ตาย เช่นเดียวกันครับในธุรกิจการงานของเราเมื่อมีโอกาสพระเจ้าให้เราเอานะครับเมื่อพระเจ้าอนุญาตบางอย่างเกิดขึ้นกับเราแล้วเอามันไปเราก็รู้ว่าทุกอย่างก็อยู่ในหัตถ์ของพระองค์นะครับพระเจ้าทรงปกครองและรักษาสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างบางคนกล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกและทิ้งไว้ไม่จริงครับพระเจ้าไม่ได้สร้างและทิ้งไว้พระองค์ทรงสร้างและทรงดูแลมันอยู่เสมอ เช่นเดียวกันเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์ก็ยังทรงดูแลเรา ไม่ใช่แค่เรามาเชื่อพระองค์ และเราเองต้องขวนขวายติดตามพระองค์ด้วยตัวของเราเอง แต่พระเจ้าก็จะคอยเลี้ยงดูเรา แต่ต้องรวมกับความตั้งใจของเราด้วย ในข้อ 29 30 นะครับ ก็ได้บอกกับเราบอกว่า พระองค์ทรงสร้างอย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ พระองค์ทรงควบคุมวงจรชีวิตทุกอย่างไว้ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เพื่อให้มีการทดแทนขึ้นมาและคำคำหนึ่งที่น่าสนใจมากในข้อ 30 คือ พระองค์ทรงเปลี่ยนโฉมหน้าของพื้นดินใหม่คำว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของพื้นดินหมายความว่าพระองค์ทรงมีการเปลี่ยนแปลงตามวาระของมัน เราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยเสมอ แม้แต่กรุงเทพเนี่ยนะครับ ผมไปเรียนตอนเป็นวัยรุ่น ไปตอนนี้หลายๆที่นั้นจำไม่ได้เลยครับ เพราะมันเปลี่ยนไปจากที่นากลายเป็นบ้านคน นั่นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงโฉม เช่นเดียวกันพระเจ้ามีวาระสำหรับทุกสิ่งสรรพสิ่งนั้นอยู่ในหัตถ์ของพระเจ้า พระองค์ประทานอาหาร พระองค์ประทานตามวาระดังนั้นเองเมื่อชีวิตของเรานั้นอยู่ในวาระของพระเจ้า และการเลี้ยงดูของพระเจ้าเรียนรู้อย่างหนึ่งครับ วางใจพระองค์มอบชีวิตไปกับพระองค์อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์พระสรรพสิ่งพึ่งการเลี้ยงดูของพระองค์เพราะพระองค์ทรงประทานอาหารและพระองค์ทรงประทานตามวาระขอพระองค์เจ้าโปรดให้เขาหลายนั้น ได้เข้าใจและวางใจพระองค์อยู่เสมอ อย่าให้เขาหลายกระวนกระวายกับเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่พรครับ